สวัสดีจ้ามาทากระปุกออมสินเด้อจ้าเด้ออัดคลิปไป3เทื่อแล้วจ้า อัดตอนทาอันนี้แหละจ้ะบัดนี้โทรศัพท์มือถือส่งเข้าไปใน iPad บ่ได้จ้าบัดนี้ก็เลยเอา iPad ถ่ายจ้ะ ก็เลยเอา iPad ถ่ายไปเลยมันก็สิ บ่ค่อยชัดจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่า iPad จ้ะ ปกติสิเอาโทรศัพท์มือถือ มันสิชัดจ้ะกล้องมันสิชัด นี่เอา iPad เพราะว่า มันลบไปเองจ้ะ ส่งบ่ได้จ้ะว่ามันลบไปเองมันส่งบ่ได้เลยจ้ะ เอา มือถือถ่ายมันส่งบ่ได้เป็นหยังบุโทรศัพท์ต้องให้ แฟนมาเฮ็ดจ้ะ ปกติมันจะต้องส่งได้จ้ะ มันส่งไป ใน iPad บ่ได้เลยจ้ะเป็นหยังบุนี่ ก็สิมาทาสีให้พี่น้องเบิ่งทาแล้วแล้วล่ะจ้ะแต่ว่า สิมาทาเพิ่มแหน่จักหน่อยหม้องนี้จ้ะ สีมันออก สีมันบ่งามเลยจ้ะสีมันบ่งามเพิ่นเลือกสีนี้จ้ะ แต่ว่าเวลาวาดออกมาอาจสิงามเด้อจ้ะเด้อ สีบ่งามแต่ว่า กล้องมันอาจจะสีบ่งามแต่ว่า มันสิขึ้นอยู่กับเราเลือกดอกไม้ดอกจ้ะ ขึ้นอยู่กับเราเลือกดอกไม้เอา ขึ้นอยู่กับเราเลือกดอกไม้จะเอาสีใดจ้ะ นี่ก็ เฮ็ดกล่องกระดาษจ้ะเพิ่นมาสั่งเพิ่นเอาสีนี้บ่มีเวลาจ้ะแฟนบ่สบาย บ่มีเวลาเฮ็ดเลยจ้ะเพิ่นเร่งหลายก็เลยเอา เฮ็ดให้จักบึด ช่วงกำลังลูกกำลังนอนก็เลย มาอัดคลิปแล้วก็มา เฮ็ดให้เพิ่นจักบึดจ้ะเพิ่นอยากได้แรง หมู่กันดอกจ้ะ อยากได้เอาไปให้วันเกิดลูกสาวเพิ่นจ้ะก็เลยเฮ็ดให้เขาเนี่ย ลูกเขาเกิดวันจันทร์ติบ่จ้ะเขาก็จะเฮ็ดสีเหลือง มันก็ สิบ่อันนี้แหน่จักหน่อย มันทาบ่ทั่วจ้ะมื้อคืนนี่ มันทาไปแล้วอัด3เทื่อแล้วส่งไป iPad บ่ได้ก็เลยได้มาทาใหม่เพิ่มอีก ได้ลบถิ้มจ้ะ2 3คลิปนั่น เลยมาทาใหม่ลูกสาวนอนหลับจ้ะเว้าเสียงค่อยๆจักหน่อย <laughs> ย้านลูกตื่นจ้ะย้านลูกตื่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก คันตื่นขึ้นมาน่ะต้องได้เอาเพิ่นโลด แอวงอแงจ้ะงอแงพ่อบ่อยู่สิตนเพิ่นจ้ะสงสัยสิงอแงคิดฮอดพ่อพ่อไปนอนโรงบาลจ้ะ งอแงคิดฮอดพ่อแรง มาสิแล้วเด้อทาสีนี่ มันขรุขระ เอามาเติมได้จักหน่อยซื่อๆดอกจ้ะ โทษด้วยจ้ะพี่น้อง โทษด้วยจ้ะ ไผเว้าพื้นเนาะนี่เนาะพี่น้องบ่เนาะ ไผเว้าพื้นเนาะ ตื่นขึ้นมาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะแพ้อากาศก็เลยจาม แพ้อากาศ งามแล้วบ่จ้ะ เอามาเพิ่มสีจักหน่อยซื่อๆดอกจ้ะเพราะว่า มันบ่อันนั้นปานใด เอ้ยเป็นหวัด ส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ่อันนั้นเดี๋ยวค่อยเพิ่มใหม่ ว่าสิเฮ็ดก้นมันว่าซั่นมื้อนี้ เฮ็ดบ่ทันได้ สีอั่นเรามาเบิ่งแล้วอยากเพิ่มสีจักหน่อย กระปุกออมสินกล่องกระดาษนี่เฮ็ดง่ายๆนึงดอกจ้ะ มันมายากตอนเพ้นสีเอิ้นตอนอัน วาดรูปดอกไม้ใส่จ้ะมันมายากตอนนี้เลย แล้วเด้อจ้า เหลือแต่ก้นอันนี้ให้มันแห้งก่อนค่อยสิได้เฮ็ดก้นมันจ้ะ มาเฮ็ดใหม่ สิได้เปิดแอร์ใส่บ่น้อจ้ะ มันค่อยสิแห้งไว เพราะว่าสิมาทาก้นข้างก้นมันนี่จ้ะยังบ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะข้างก้นมันบ่ทันทาเลยจ้ะ ตอนแรกมันแห้งแล้วว่าสิมาทาก้นบัดนี้พอเบิ่งแล้วมันทาบ่ทั่วถึงจ้ะ มันสีออกมันบ่ได้เข้าไปในอันช่องมันคักมันก็เลยสีบ่ทั่วถึงมันบ่งามจ้ะบาดนี้งามแล้วจ้ะทั่วถึงแล้ว จ้ะ จ้า โอ้ย <laughs> โทษนะพี่น้องเป็นภูมิแพ้จ้ะ เอาไปเอามางามอยู่เด้อจ้ะ แต่มันอยู่ขึ้นอยู่กับวาดดอกไม้ใส่ดอกจ้ะ ขึ้นอยู่กับว่าวาดดอกไม้แบบใดมันสิงาม ดอกไม้นี่ต้องเอาสีแดง กับสีเขียวเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าสิเอาสีเขียวกับสีฟ้า ลองเบิ่งก่อนจ้ะ ลองกันว่าสิเอาสีใด ลองเบิ่งกันสิลองวาดเบิ่งดอกไม้มันสีใดมันจั่งสิงามจ้ะ เดี๋ยวสิเปิดแอร์ถิ้มไว้ให้มันแห้งไวๆจ้ะ เปิดแอร์ถิ้มไว้มันแห้งไวๆแล้วถ้าเบิ่งเด้อจ้ะมื้ออื่น ว่าสิเฮ็ดดอกไม้แบบใดมันค่อยสิงามเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นสั่งว่าอยากเอาแต่ดอกไม้แหม มีแต่ผู้สั่งดอกไม้บ่มีผู้สั่งการ์ตูนแหม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดการ์ตูนให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิเฮ็ดการ์ตูนเป็น อันภาพมิกกี้เมาส์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเพราะบ่มีผู้ใดสั่ง ถ้ามีคนสั่งการ์ตูนสิเฮ็ดให้เด้อจ้ะเด้อ เด็กน้อยก็เด็กน้อยใหญ่แล้วเขาก็บ่มักการ์ตูนแล้วจ้ะ หยอดเต็มนี่โอ้โธ่ได้เงินหลายเด้อจ้ะ <laughs> สิบีบอันสีออกไว้กัน บีบสีออกไว้ เอาไปล้างบัดนี้จ้ะ โอ้แม่งหลายเลยจ้ะ ปิดสีไว้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า